ในพิพิธภัณฑ์พระพุทธธรรมพระบรมสารีริกธาตุนอกจากรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุไว้มากที่สุดในเอเชียแล้ว ยังรวบรวมรูปเคารพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อีกมากมาย จัดแสดงแบ่งเป็นโซนต่างๆได้แก่ ห้องเขมรจัดแสดงประติมากรรมแบบโบราณศิลปะแบบเขมร ห้องอินเดียจัดแสดงพุทธศิลปะแบบอินเดีย ห้องเอเชียจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเอเชียในพุทธศิลปะรูปแบบต่างๆ ห้องพระอรหันต์18 องค์จากประเทศจีน ห้องพระธรรมทิเบตประดิษฐานเทวรูปศิลปะของทิเบตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนอกแผ่นดินทิเบตและเนปาล สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน